เห็นคนบอกว่าเก็บ TP สั้นง่ายกว่าเก็บ TP ยาว อยากทราบว่าทำไงให้กล้าออกหลอดใหญ่ขึ้นครับ อันนี้ง่ายมากเลยครับ นี่ง่ายมากเลย ผมเนี่ย เวลาเทรดเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับที่เทรด 0.01 แล้วจะกระโดดไป 10 หลอดเลย คำถามนี้ง่ายมาก เทรดบ่อยๆ จนมั่นใจแล้วค่อยๆ เพิ่มไป 0.01 เป็น 0.02 0.02 เป็น 0.03 มันเหมือนกับวันนี้ เล่น weight นี่ training นั่งระดับประเทศนั่งอยู่กับผมนะครับ เล่น weight ไปถึงอ่ะ คุณไม่เคยยกมาเป็นคนไม่เคยออกกำลังกายเลย ยก 10 กิโลเท่าไหร่ 30 ครั้งเมื่อยไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยอ่ะเล่น weight เนี่ย ยกสองข้างครับดัมเบล เล่น weight ยกดัมเบลไป ผมให้เอา 5 กิโลก่อน 20 ครั้งเนี่ย แล้วคุณจะโดดไปยก 30 โล 20 ครั้งเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ ฉะนั้นคำถามนี้ตอบง่ายมาก คำถามนี้ตอบง่ายมากก็คือว่า ค่อยๆค่อยๆฝึกไปทีละนิด ไม่ต้องรีบกระโดดครับ อยากรวยเร็วทำได้ แต่จิตใจต้องทำได้ เชื่อไหมว่าปัญหาเนี้ยไม่ค่อยเกิดกับคนใหม่ครับ เกิดกับคนเก่า คนที่โดนตลาดมาเยอะจะกลัว แต่คนใหม่ๆเนี่ย ผมบอกว่ากด 0.1 กดเลย ไม่ต้องคิดลองกด 5 หลอดดูซิกดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดนะฮะคนใหม่นะ ผมก็จะดูนะว่าเงินเขาพอไหมไม่ใช่แบบพอร์ต100เหรียญไปพาเขากด1หลอด2หลอดไม่ได้นะ ประมาณนี้นี่คำถาม อาจารย์บอกว่าปกติผมเทรดสั้นอย่างเดียวครับ100ถึง500ต่อวันก็พอ จะมีผลเสียอะไรไหม จะมีผลเสียอะไรไหม เปิดจิตจอไป มันไม่มีผลเสียอะไรเลยครับ ถ้า ไม่เกิดคำนี้ขึ้นในหัว โอ้ยกราฟแท่งเมื่อกี้สวิงเมื่อกี้เราเข้า buy มาแล้ว วิ่งไปต่อต้อง 3,000 จุด เรากำลังจะเกิดความโลภเข้ามาเสียดายไม่ปิดไม่เก็บ ถ้าไม่มีภาพนี้ในหัวไม่มีผลเสียอะไรเลยตาล ทำไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าเก็บวันละ 300 500 จุดก็รวยได้ ถ้าเข้าใจ นะครับ อย่างเนี้ยเราได้ buy มาสมมุติผม buy มาผมเก็บ ผม buy มาตรงนี้เลยตรง swing low ที่ไม่ทะลงไปทำ แล้วเราก็เก็บ แค่นี้ 1,500 จุดเราพอใจแล้ว แต่ถ้ากราฟไป 4,500 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสียดายอ่ะคราวหลังคุณจะไม่เก็บ มันเลยเกิดผลเสีย แต่ถ้าแบบตาลบอกว่าโหผมไม่มีปัญหาครับ ไปผมกำไรคือกำไรกำไรน้อยกำไรมากคือกำไรเหมือนกัน ไม่ไปเสียดายแบบนี้ไม่มีผลเสียครับ